ก็สถานการณ์ในพัทยาดีขึ้นมากๆครับนักท่องเที่ยวมากขึ้นมากๆเลยช่วงนี้นะครับทำให้พัทยาเนี่ยได้รับนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามามากพอสมควรครับสำหรับคอนโดนะครับที่นี่นะครับจะอยู่ใกล้ทะเลมากๆครับแล้วก็ location เด่นๆของเขาพระตำหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นใกล้ร้านอาหารนะครับใกล้ทะเลของร้านอาหารชื่อดังบนเขาพระตำหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตแฟคทอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสกายแกลเลอรี่ครีมเมอร์เมดนะครับแล้วก็ออกซิเจนนะครับเราจะแยกส่วนของกระจกด้วย จะเป็นกั้นแบบนี้นะครับถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับเราสามารถที่จะดึงกระจกมาปิดตรงนี้นะครับ ที่นอนก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่เลยครับหกฟุต แล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวิวทะเลขณะที่เรานอนพักผ่อนเลยนะครับ ซึ่งวิวด้านนี้เราจะเห็นทะเลไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกและก็ห้องนอนครับซึ่งเป็นจุดเด่นของคอนโดที่นี่มากๆครับอันนี้จะเป็นบริเวณที่เรามาแต่งหน้ากันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวออกไปทำงานนะครับหรือว่า working space เราสามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดู ตู้เสื้อผ้าครับ closet ของเรานะเปิดออกมาตรงนี้จะมีการเล่น trim ของตัวกระจกด้วยครับทำให้กระจกห้องมันจะดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็สีต่างๆการตกแต่งเนี่ยจะเป็นธีมของ rose gold เลยครับซึ่งเป็นสีที่หรูหรา luxury มากๆครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้จะพาไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ จะมีการแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับออกจากกัน ก็เป็น ฟังก์ชันจะเป็นแบบนี้ครับห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับก็ทะลุมาที่ห้องครัวครับผม ตามผมมาเลยอันนี้จะเป็นห้องครัวของเรานะครับห้องครัวของเราจะมีการ built-in ทุกอย่างหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของต่างๆนะครับชั้นเก็บของแล้วก็มีการ built-in วางเครื่องซักผ้านะครับติดตั้ง hood ดูดควันเรียบร้อยนะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตู้เย็นเราให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวที่สามารถนั่งได้สองท่านนะที่สำคัญครับตรงนี้จะเป็นหินอ่อนนะครับวัสดุจะแข็งแรงมากนะครับแล้วก็สวยงามไม่ความหรูหราตัวนี้ก็จะ built-in แบบนี้เลยนะครับ ห้องนี้ขนาดสามสิบแปดตารางเมตรนะครับการเดินทางของเราก็สะดวกสบายมากๆครับเราอยู่บนที่พระตำหนักซอยห้านะครับแล้วเข้ามาเนี่ยตรงนี้อยู่ใกล้ทะเลมากๆจากคอนโดไปที่ทะเลแค่ประมาณสามร้อยเมตรเองนะครับซึ่งเป็นคอนโดที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับทุกคนในวันพักผ่อนนะครับเราสามารถมา enjoy กับคอนโดที่นี่ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุนปล่อยเช่านะครับที่สำคัญนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจต้องคอนโดใกล้ทะเลน่าลงทุนแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ